การทักทายในชีวิตประจำวัน Daily greeting สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนบ่าย สวัสดีตอนเย็น ราตรีสวัสดิ์ นอนหลับฝันดีนะ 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 สวัสดีตอนเช้า Good morning สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon สวัสดีตอนเย็น Good evening ราตรีสวัสดิ์ Good night นอนหลับฝันดีนะ Have a good dream สวัสดีตอนเช้า Good morning สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon สวัสดีตอนเย็น Good evening ราตรีสวัสดิ์ Good night นอนหลับฝันดี Have a good dream สวัสดีตอนเช้า Good morning สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon สวัสดีตอนเย็น Good evening ราตรีสวัสดิ์ Good night นอนหลับฝันดีนะ Have a good dream สวัสดีตอนเช้า Good morning สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon สวัสดีตอนเย็น Good evening ราตรีสวัสดิ์ Good night นอนหลับฝันดีนะ Have a good dream สวัสดีตอนเช้า Good morning สวัสดีตอนบ่าย Good afternoon สวัสดีตอนเย็น Good evening ราตรีสวัสดิ์ Good night นอนหลับฝันดีนะ Have a good dream.